สวัสดียามเช้านะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ มื้อนี้จะพาทุกคนมาชำไผ่กันนะครับ ไผ่ที่จะชำในมื้อนี้นะครับก็เป็นอ่าเป็นไผ่ที่ตาพลตัดออกจาก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนั่นแหละนะครับ ก็เลยต้องมื้อนี้จะต้องมามาชำไว้เนาะเป็นลำต้นนะครับ เป็นลำต้น ลำต้นของเขาก็จะเอามาชำชำไว้ในพื้นที่ตรงนี้แหละนะครับแถวๆนี้ไว้ก่อนนะครับ บริเวณที่เราจะชำก็คือตรงนี้นะครับ ที่เราล้อมอ่าเป็นปูนฟางไว้นี่แหละนะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ที่นี่การชำเราก็จะเอาเอาเอาลงในส่วนตรงนี้นะเพราะว่ามันจะกันในส่วนของไก่เคีย หรือว่าอ่า เกิดการแห้งแห้งง่ายว่าท่านต่อเราก็เลยเอาเอาฟางมาปกคลุมไว้ในแถวๆนี้เนาะ แล้วก็เราก็ชำหลังจากนั้นนะครับ หลังจากชำแล้วถึงถึงจะ อ่านำในในต้นชำนี่เอาไปปลูกได้นะครับ เพราะว่าการชำแบบนี้นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ ดีที่สุดนะครับที่ที่สุดที่ตาพลเคยเฮ็ดมานะครับ นี่ก็จะไปเอาเอามาลงในร่องตรงนี้แหละนะครับ ตาพลจะเอาลงในร่องตรงนี้เลยนะครับ อ่ามีเท่าไหร่แล้วก็ชำตรงตรงนี้จนหมดแหละนะครับ บริเวณนี้เลยครับ ต้นพันธุ์เฮาก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ถึงเฮาก็ตัดตัดจากลำนั่นแหละลำจากแขนงนะครับ เป็นเป็นอันเดียวกันนี่แหละถึงลำถึงแขนงนะครับ เนี่ย เอามานี่เลยนะครับ เป็นไผ่ บงหวานนี่แหละนะครับ เป็นไผ่บงหวานนี่ แต่งแต่งก้อแล้วเนาะแต่งก้อแล้วเฮาก็มาตัดนะครับ มาตัดในส่วนท่อนนี่แหละท่อนนี้ ท่อนตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าในส่วนของ รากอากาศรากอากาศนะครับ ในกิ่งแขนงของไผ่บงหวานนี่จะจะบ่มีเลยนะครับ เราจะบ่เห็นเลยนะครับ ว่ามีมีมีรากอากาศออกนะครับ ในในกิ่งแขนงนี่ ทุกทุกขอเลยนะครับ ทุกขอเลยล่ะ อ่าทุกขอทุกแขนงที่ออกมานี่ถ้าพ้นตัดมานี่นะครับบ่บ่เห็นมีเลยนะครับนี่ จะว่างเปล่าหมดเลย ไม่มี ตรงนี้แหละถึงว่าเป็น เป็นการพิสูจน์เนาะแต่คนแต่ถึงอยากรู้ว่าการพิสูจน์ว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามนี่ อ่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้ามันสมบูรณ์อีหลีนะครับรากอากาศก็ต้องออกแน่นอนเนาะ อ่าแต่ว่าก็ต้องลุ้นกันนะครับต้องลุ้นกันใส่เวลาแน่เพราะว่ามันเป็น การวิจัยเบื้องส่วนหนึ่งเนาะวิจัยเบื้องว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะมีรากอากาศออก เดี๋ยวเอามาช่ำกันเลยนะครับ เริ่มเริ่มช่ำกันเลยจากจากแถวนี้ไปเลยนะครับ จากแถวนี้แหละยาวไปพูดละนะครับช่ำไปที่ที่หลังจากการช่ำเรียบร้อยผมจะค่อยมาย้ายนะครับย้ายไปอีกสักนึงนะครับ ย้ายไปปลูกบอนที่จะเฮาเตรียมไว้นั่นแหละนะครับ อ่าต้องต้องใส่เวลาแน่นะครับใส่เวลาหน่อย การชำนี่ก็ บ่ได้ยากนะครับเราก็ปักลงในดินหน่อยนึงนะครับ เราจะปักลงไปในพื้นดินนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เขาติดดินจักหน่อยนึงก็ท่านหรอก หลังจากนั้นเราก็ ใส่ฟางนะครับใส่ฟางกบไว้กบไว้คล้ายๆบ่มเลยล่ะนะครับ คล้ายครับบ่มนี่แหละนะครับ แต่เพราะว่าตรงนี้จะมีฟางอยู่แล้วนะครับมีฟางมีครับ อ่ามีฟางมีขยะนั่นแหละนะครับประมาณนั้นละ โอ้แกนคากอยู่ตัวนี้ อ่าเขาก็จะถมอยู่ถมไปประมาณนึงนะครับประมาณจักหาเส้นนี่ก็พอแล้วล่ะ อ่าเพื่อบ่ให้ เขาเอาเนี่ยจนเกินไปเนาะ หลุมก็เอาอยู่ที่ประมาณนี้แล้วครับ อ่าแต่ว่าค่ะให้ดินเขาพุยๆจักหน่อยนึงเนาะให้ดินพุยๆจักหน่อยนึง อ่าเพื่อเพื่อจะเพื่อจะให้ได้ปักปักลำต้นลงไปได้นะ ประมาณนี้นะครับนี่ที่ดีกับ ในส่วนตรงนี้เนาะเราก็มาปักแบบนี้เลยครับ ปัก เนี่ยคือให้ต้นมันลงไปอย่างสี่นะครับ เห็นโผล่มาจากนี้จักหน่อยนึงนะครับบ่ผิดแหมโผล่มานี่หน่อยนึงเขาหลังจากนั้นเขาก็ดินกบจักหน่อยนึงซ้ำนี่แหละ หลังจากนั้นเขาก็เอาฟางนี่แหละครับเป็นเป็นพวกเศษใบไม้นี่ละมามาคุ้มไว้ คุ้มไว้ให้ให้มิดเลยนะครับให้มิดเลยนี่นี่ให้มิดแบบนี้เลยนะครับ อ่ามิดมิดเลยหลังจากนั้นเขาก็หดน้ำนะครับแล้วการรดน้ำนี่จะต้องรดในส่วนของเช้าเย็นไหนแรกๆนี่ให้ให้เช้าแรงเช้าแรงหมดละนะครับเพราะว่ามันมันจะมันจะเกิดมันจะเกิดเร็วว่าท่านต่อกรณีตรงนี้เนี่ยมันอ่าถ้าถ้าเป็นใบสีเนี้ย ก็สมควรเอาออกเนาะถ้าถ้าเป็นใบแบบนี้นะครับคือคือ คือให้เขาคายน้ำดีที่สุดว่าท่านต่อนี่อันแบบนี้นะนี่ถ้าคุณบ่ทันได้ตัดออกเลยนี่ ถ้าคุณจะตัดออกใบใบปลูกใบนี่จะตัดออกนะครับให้มันเหลือแต่เป็นลำต้นเป็นแขนงน้อยๆอย่างประมาณนี้แหละนะครับนี่คือคือเอาออกเลยนะครับหลังจากนั้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับจนสุดปุ่นละสุดฟังปุ่นจนเหมิดนี่ละ ที่นี่หลังอ่าว่ามันอัตราเกิดจะดีบ่ ถ้าพ่นก็เฮ็ดสมมุติว่าสิบต้นนะสิบต้นนี่มันจะเกิดอยู่ได้ประมาณสี่หรือห้าต้นนี่เนาะมันก็บ่ตายเหมือนนะครับสี่หรือห้าต้นหรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่นะได้เกิดเนี่ยแน่นอนนะครับแต่ว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่บ่ฮู้ว่ามันจะมันเหมือนมันจะเหมือนอัน ของอันนั้นไหมของของไผ่เลี้ยงไผ่ไผ่สางไผ่บอแต่ว่าไผ่สางไผ่นี่เกิดนะครับสางไผ่กับไผ่เลี้ยงนี่เกิดนะครับในส่วนของเอาขอมานี่ทดลองมาแล้วนี่นะเกิดนะครับ อ่าอย่างตัวอย่างนี่นะครับอย่างตัวอย่างของไผ่ อ่าอย่างตัวอย่างของไผ่เลี้ยงอย่างสี่นะครับ เป็นลักษณะสี่นะครับไผ่ไผ่เลี้ยงนี่ก็จะจะออกเลยนี่นี่นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวตะพนดึงขึ้นมามึง นี่ครับ นี่ไผ่เลี้ยงเขาจะออกแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับหลายหลายลำต้นก็จะแบบนี้แหละนะครับ อย่างตัวนี้ก็แตกออกมาเหมือนกันนี่ครับเป็นลักษณะนี่นี่นี่อย่างสี่นะครับเขาจะแตกออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ตะพ่นฝังไว้แบบเดียวกันนี่แหละนะครับนี่ เขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่นี่ อ่านี่ จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เขาต้องฝังไว้ด้นนะครับฝังไว้ด้นจนกว่าเขาจะโผล่ขึ้นแบบสูงๆเลยล่ะนะครับ เขาถึงจะเอาไปไปปลูกได้เนาะ อันประสันมันจะ มันจะบ่เกิดนะครับ เนี่ยมันจะออกมาแบบลักษณะนี้หมดหมดทุกทุกลำนะครับ จะออกมาแบบนี้ เนี่ย เนี่ยเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เขาก็จะออกมาแบบนี้แหละนะครับ ที่แรก เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้านทั้งสองคอนี่ก็จะออกมาแบบนี้แหละ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ทุกลำมันจะออกมาแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยมีสวยๆอย่างที่ละ จะมีบางส่วนนะครับ ที่ออกมาเป็น เป็นลักษณะนี้เนาะบาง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 ลำนี่บางลำนี่ก็จะฟอเด้ บางลำนี่ก็อาจจะฟอตายคือกันนะครับมีคือกันนะครับ แต่ก็คืออย่างตะพูดว่าให้ฟังกันแหละนะครับ ว่าอัตราการเกิดนั่นก็อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า เขาก็จะปลูกไปนี่ครับบ่แม่นว่ามันจะเกิดทั้งหมดเนาะ เกิดเขาออกนอแล้วนะครับ ออกนอแล้วนี่ก็ บ่แม่นว่าจะเอาไปปลูกแล้วเกิดอีกเด้ ยังนะครับ ยากอยู่เลยเอาไปปลูกแล้วอีกยังบ่เกิดอีกก็มีนะครับ ยังตายอยู่ในในบอนเอาไปปลูกอีกก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นว่างานตรงนี้เนาะแต่ว่าก็ในส่วนนี้ก็คือ เขาก็บ่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์มันหลายบอกง่ายๆ เพราะว่าต้นพันธุ์ต้นหนึ่งเขาเจ้า เขาเจ้าก็ขายแพงนะนะครับก็อยู่ที่ประมาณร้อยถึงสองร้อยนะเบอร์สามได้นี่เบอร์สามนี่จะประมาณร้อยถึงสองร้อยคนนี้ แต่ว่าขัดเป็นเบอร์จัมโบ้นี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ เขาเจ้าขายกันแบบห้าร้อยหกร้อยนะเป็นพันยังมีนะครับสองพันยังมีนะครับ <laughs> อันอันนั้นแหละคือคือส่วนหนึ่งที่ มันเป็นราคาสูงเนาะของของมันเฮ็ดยาก ของที่ทำยากแล้วก็ประสบความสำเร็จนี่ มันก็ธรรมดาว่ามันต้องต้องต้องมีราคาแพงแน่เนาะ ราคามันจะต้องแพงหน่อย ของมีราคาของของดีเอาแต่ต่อของดี เพื่อจะเฮ็ดงานวิจัยได้นี่โอ้เพื่อจะได้มาแต่อ่านลานเนาะ มันต้องใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันขายแพงบ่ตะโพดนี่บอกว่า บ่แพงนะครับบ่แพงหรอกราคาขนาดนี้นะครับ ราคาขนาดนี้บ่มีคำว่าแพงนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยาก เฮ็ดยากเหลือเกินนะครับ ก็ต้องติดตามกันไปยาวๆนะครับ ว่า โครงการของตาพลนี่จะสำเร็จบ่ โครงการปลูกไผ่โครงการวิจัยไผ่นี่นะไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ ครับ ว่ามันจะไปหอดใสกันหรือว่ามันจะล่มเหลว ต้องติดกันต้องติดตามกันไปแบบยาวๆเลยนะครับมาลุ้นกันนะครับ ยาวๆเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ